ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสมบูรณ์ทุกคน คลิปนี้นะครับสิมาเอ่อเขียนสรุปเลขล่างนะครับ เลขล่าง เพื่อว่าพี่น้องไปตะลุงตลาดหรือว่าไปพ่อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็พอจะได้หยิบจับไว้นะครับนะ แต่ เลขล่างก็เคยได้เฮ็ดให้เบิ่งอยู่หลักสิบล่างมันจะเป็นเลขคู่เนาะ หลักสิบล่างที่เคยลงให้นะครับสิบล่าง ของงวดก่อนมันจะได้เป็นเลขคี่นะครับหนึ่งสามหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะซึ่งมันออกหนึ่งห้านะครับ งวดนี้ได้ศูนย์สองสี่หกแปดคือสิบล่างเป็นเลขคู่นะ ศูนย์สองสี่หกแปดตัวจับมันก็มีตัวเด่นนะเดี๋ยวผมขอไอ้เขียนตัวเลขใส่ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องอ่า เลขดับเลขเด่นนะครับ สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองสอง ศูนย์สอง แปดสอง แล้วก็เก้าสองนะ อันนี้นะครับเป็นสองตัวล่าง นะที่ดึงออกมาแล้ว นะครับ ดึงออกมาหลักสิบเขาเป็นเลขคู่แม่นบ่ เลขคู่นี่ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า มักสี่ก็เอาสี่ใส่นะครับมักหกก็เอาหกใส่ นะหลักสิบมันนี่แต่เอาอันนี้ก็เป็นเลขคี่ มันมีเด่นอยู่นะครับ มันมีดับมีทั้งดับทั้งเด่นนะก็เลยเอามาเอามาเบิดเลย อ่าอันนี้ ก็เป็นสูตร สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรเทียบ นะนะสูตรเทียบตัวเด่นว่าง่ายๆชนชนเด่น อย่างงวดแรกนะครับ มันจะได้ แปดกับเก้า อันนี้ก็ได้เก้าชนกันที่เลขเก้านะครับมันออกเก้าแปด วันนี้ได้แปดเก้าศูนย์อันนี้ได้ห้าหกเจ็ดอันนี้บ่ชนหมู่นะครับถ้าจริงๆ ก็อาจจะเป็นจับเป็นแปดเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะแต่มันออกห้าเจ็ด อันนี้บ่หลุดนะครับแต่อันนี้หลุดไปแล้ว อันนี้ ได้สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้า อันนี้ได้ เจ็ดแปดเก้าออกห้าเก้านะครับมันบ่ชนแต่มันก็เข้าถึงสองสูตรจังซี่นะ อันนี้ได้หนึ่งสองสามนะครับ อันนี้ได้หนึ่ง สอง สามชนกันที่เลขสามนะ นี่เด้อสูตรมันก็ได้เบิ่งเอาเด้อ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งซื่อๆนี่อันนี้ร้อยคอสี่บวกสิบคอสี่นี่เขาก็ใส่มาแต่โดนแล้วล่ะพี่น้องก็เห็นอยู่นะครับ ก็เลยเอามาชนกันให้เบิ่งนะ ชนกันที่สามออกสามแปดนะครับ อันนี้ บ่ชนนะครับสูตรแรกได้แปดเก้าศูนย์ สูตรนี้ได้สามสี่ห้า เข้าที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับออกสี่ศูนย์ วันนี้ชนกันที่เลขหกนะครับออกสี่หก แปดเก้าศูนย์กับหกเจ็ดแปดชนกันที่เลขแปดออกแปดสี่ อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์อันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองชนกันที่เลขศูนย์ ออกเจ็ดศูนย์นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ได้ห้าหกเจ็ด ร้อยคอสี่บวกสิบคอสี่เท่านี้ ลดนะครับออกที่หนึ่งเก้า ตอนนี้ได้อ่ามันได้เก้ากับหนึ่ง วันที่ผ่านมานะครับได้ห้าหกเจ็ดอันนี้ได้สี่ห้าหกชนกันที่เลขห้าออกหนึ่งห้านะครับ งวดนี้ เด่นที่สุดนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะผมก็เลยเอามาเป็น เอามาเป็นนี่ แต่จริง มันอยู่หลักสิบหลักหน่วยก็ได้นะตัวเด่นมันนั่นก็ได้ผมก็เลยเอามามาเบิดนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับเป็นเลขล่าง ที่นี่ว่า ถ้าให้ผมชอบ ส่วนตัวนะครับ จักออกได้บ่ออกได้เด้ออกได้เบิดแล้วว่าเนาะเลขเนาะ ผมชอบอยู่สี่ตัวนี้นะครับถ้าสิซื้อก็ได้พี่น้องชอบก็ซื้อบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง นะ แปดสองเก้าสองมันก็งามหมดแล้วว่า แต่ไอ้พวกนี้กันไว้ซื่อๆนะครับถ้าเกิดว่าโอ้ ตรงกับทะเบียนรถพอดีตรงกับฝันพอดีหยังก็ซื้อได้นะครับพวกสองสองศูนย์สองสองศูนย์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 หนึ่ง สองหนึ่งหยังพวกนี้ก็ได้ แต่ว่าไอ้ส่วนตัวเด้ที่ผมวงกลมไว้ พี่น้องชอบก็ซื้อนะครับบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะ เอาสรุปมาให้เบิ่งเพื่อไปเห็นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เพื่ออยากซื้อว่า นะครับก็ หยิบจับไว้นะ ชุดนี้ แล้วก็เลขตารางเลขล่างก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่จักมันอยู่เล่มใดนะครับ ผม มันหมุนหด <laughs> หน่วยล่างบ่จักเข้าบ่เข้าเด้ตัวนี้ สมมุติมันหลายเล่มอยู่หา ไปใส่ดอกบ่บ่แม่นผมบ่คิดได้บ่แม่นว่าเอ้ยจู่ๆมาเขียนให้เบิ่งได้จั่งใดซั่น พุ่น ผมเขียนจนมุนอุ้ยปุ้ยเบิดแล้วล่ะนะตัดจนมุนอุ้ยปุ้ยเบิดแล้วจักอีหยังเป็นอีหยังนะ อันนี้ก็เป็นนั่นละสูตรสิบล่างคู่ขี้นั่นละอืม หลักสิบเป็นเลขคู่ยังก็ว่าไป แล้วก็ มีอันใดอีก เออมีอีกสูตรหนึ่งไหม อืม หาก่อน เสียอีกแล้ว <laughs> สมุดหาอยู่เรื่อย อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเด่นบนล่างเด้อ เด่นวิ่งบนล่างนั่นแหละ อ่า ทั้งหมดมันก็สิบเจ็ดงวดนะครับ สิบเจ็ดงวด อ่าสูตรมันก็บ่ยากนะบ่ได้บวกหลายเอาหลักร้อยบน บวกหลักร้อยครั้งที่สองซื่อๆนี่ไหม หลักร้อยบนนะครับ ร้อยบน ร้อยบนคือตัวนี้ นะ หลักร้อยครั้งอ่าบวกหลักร้อยครั้งที่สอง ร้อยบนคือตัวนี้ร้อยหลักร้อยครั้งที่สองก็คือตัวนี้นะครับครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ครั้งที่สองก็คือตัวนี้ อ่างวดนี้ก็เท่ากับสามบวกสามนะครับ นี่สามบวกสาม นะ สามบวกสามบัดเฮาบวกเราเฮาก็ได้ใส่เลขตัวแทนนะครับ เป็นต้นว่า งวดนี้นะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าคงที่เรียกว่าเป็นเลขตัวแทนก็ได้นะครับ สองก็เข้ากับเจ็ดนะมันออกสองสี่ล่างอันนี้ได้เจ็ดกับสองออกเจ็ดบน นี่ได้เจ็ดกับสองออกสองห้าแปดได้สองกับเจ็ด สองแปดหก แล้วก็ได้สองออกเก้าสองล่าง ได้แปด ออกแปด แปดหนึ่งหนึ่งข้างล่างออกแปดแปดนะอันนี้เด่นเด่นที่สี่กับเก้า ออกเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับ ห้ากับศูนย์ออกศูนย์แปดสามแล้วก็ข้างล่างออกห้าเจ็ด วันนี้ผิดนะครับได้หนึ่งหกผิดบ่เข้าบนบ่เข้าล่าง ได้สามกับแปดออกสามแปดล่าง เด่นสี่กับเก้าออกสี่ศูนย์สี่ข้างล่างออกสี่ศูนย์ เด่นที่เก้ากับสี่ออกสี่หก เด่นที่สาม สามกับแปดนะครับออกแปดสี่ หกกับหนึ่งวันนี้บ่เข้าอีกนะครับ หกกับหนึ่งนี่สำคัญผิดสอง สอง สองอันซ้อน แต่นี้ได้หนึ่งกับหกนะ เข้าทั้งหกทั้งหนึ่งอีกได้บัดนี้ครับมันผิดแล้วมันเข้าเลยนะครับ ได้หกกับหนึ่งนะสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งก็เท่ากับหกนะหนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก ออกหกสองแปดข้างล่างออกหนึ่งเก้าเข้าทั้งหกทั้งหนึ่ง งวดเมื่อกี้ได้เด่นสี่กับเก้านะครับออกสามเก้าห้า เด่นสี่กับเก้านะออกสามเก้าห้าข่าวที่เก้า วันนี้นะครับหกกับหนึ่ง หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งก็เลย หนึ่งก็เลยมาอยู่นี่นะครับ สองหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยมาอยู่นี่ อืม แสดงว่าหนึ่งมันกระเด่นสุดนะครับเพราะว่าอันนี้กะที่สองสูตรให้เบื้องก้อนอันนี้เป็นล่างโดยตรงนะครับเป็นเลขล่างโดยตรงเมื่อกี้ สูตรเมื่อกี้เป็นเด่นทั้งบนทั้งล่างนะ สูตรมันกับเบื้องเอานะครับร้อยข้อหนึ่งบวกสิบข้อหนึ่งร้อยข้อสี่บวกสิบข้อสี่บวกออกมา ที่ผมชนในเบื้องนั่นแหละถ้าชนห้ามันก็ออกห้าทีนี้มันชนกันสามตัวนะครับศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองก็ได้เลือกบ่ถูกนะก็เลยเอามา เอาเอาศูนย์เอาหนึ่งเอาสองศูนย์หนึ่งสองมาให้พี่น้องเบิดทุกตัวเลยนะครับ มันตรงกับ ใจกับพี่น้องบ่นะครับหรือว่าจังใดโอจารย์ตัวนั้นดับเด้อตัวนี้บ่นามาไอ้ยังก็ว่าไปนะครับพี่น้องไปพิจารณาเอา ผมก็ คิดค้นมาเป็นเพื่อแนวทางนะครับเพื่อแนวทางอย่าไปทุ่มอย่าไปอัดนะครับ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะครับ ดูเป็นแนวทาง นะ <coughs> บ่แม่นโอ้จานให้มาอัดใส่ซะเต็มที่เลยบ่มีจักตัวผัดสิว่าอีกแล้วยากอีก <laughs> โอเคนะครับกระซ้ำสรุปแหละเดี๋ยวสูตรเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวผมลงทยอยลงให้ที่หลังอันนี้มันใกล้มือนะผมก็ย่านว่าพี่น้องเอ่อ เปล่าไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะเพื่อพ่อก็ยังบ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใดวะอาจารย์บ่สรุปบ่ซั่น ครับเอาตามนี้แหละถ้าเห็นก็ซื้อนะ เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันนะครับไอ้พวกสูตรพวกส่งพวกสูตรเดี๋ยวผมสิลงให้อยู่อ่าที่พี่น้องอยากได้สูตรอยากได้นั่นก็ได้ สูตรดับสูตรเด่นยังก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวงวดหน้านี่แหละเดี๋ยวสิเริ่มอ่าลงลงสูตรให้ไอ้ชัดแจ้ง นะแต่อันนี้เอาคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับผม โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ